สวัสดีค่ะ วันนี้เราจะมาดูไพ่ยิปซีพยากรณ์สำหรับคนที่เกิดปีฉลู ประจำเดือนธันวาคม สองพันห้าร้อยนะคะ หกสิบแปด หรือปี สองพันยี่สิบห้า การงานการเงินความรักสุขภาพเป็นอย่างไรนะคะ เดี๋ยวเรามาเช็คดวงชะตากัน คนที่เกิดปีฉลูเนี่ยอิทธิพลของไพ่หนึ่งไม้ค่ะ เข้ามาเคลื่อนไหวก็เป็นเดือนที่จะมีข่าวดีกับเรื่องงาน โอกาสใหม่ๆ หรือการเริ่มต้นงานใหม่ๆ มีโอกาสที่จะเกิดขึ้นนะคะ รวมถึงอิทธิพลของไพ่แปดไม้นะคะ ก็มีการขยายกับเรื่องของการทำงานค่ะ แล้วก็ยังเกิดโอกาสมากๆในช่วงนี้ด้วยนะคะ ฉะนั้นคนไหนที่ว่างงานอยู่ให้ไปสมัครงาน คนไหนนะคะ ที่มีความคิดที่จะเปลี่ยนงาน โอกาสเรื่องของการเริ่มต้นงานใหม่เกิดขึ้นแล้ว และคนไหนมีความคิดที่จะลงทุนนะคะ หรือสร้างธุรกิจนะคะของตัวเองนะคะ ก็มีโอกาสที่จะมีข่าวดีกับเรื่องของการทำงานหรือการลงทุนเช่นเดียวกันนะคะ เพราะถือว่าเป็นอิทธิพลของไพ่ที่ มีความสำเร็จนะคะ แล้วก็มีความก้าวหน้ากับเรื่องงานเรื่องการลงทุนด้วยนะคะ ฉะนั้นถือว่านะคะงานโดดเด่น สิ่งที่จะเตือนนะคะ คนที่เกิดปีฉลูคืออย่าใจร้อนนะอิทธิพลของไพ่ห้าดาบไพ่หอคอยเนี่ยเรื่องของอารมณ์เรื่องของทิฐิอีโก้นะต้องไปลดลง โดยเฉพาะปัญหากับเรื่องของญาติพี่น้องคู่ครองคนรักค่ะ มีโอกาสที่จะเข้ามากระทบกระทั่งกันนะคะ ได้มากในช่วงนี้หรือถ้ามีความคิดจะลงทุนหรือทำธุรกิจร่วมกันกับญาติพี่น้องอ่ะหรือคู่ครองคนรักต้องพูดคุยกันนะคะ ให้เกิดความลงตัวไม่งั้นมันจะมีปัญหากันตลอดเวลานะคะ ฉะนั้นมองว่านะคะการทำงานที่เกิดโอกาสแหละ แล้วก็คนที่ทำงานประจำนะคะ ก็ถือว่างานที่ทำอยู่นะคะ ก็มีโอกาสที่จะก้าวหน้าเช่นเดียวกันค่ะ ส่วนเรื่องของการเงินนี่ขึ้นไพ่สิบเหรียญนะคะ สี่เหรียญ เจ้าชายเหรียญ สามเหรียญ ถือว่ารายได้ดีนะคะ มีเรื่องของการเงินเข้ามาหลายช่องทาง มีโอกาสในเรื่องของการลงทุนที่เกิดกำไรนะคะ ถือว่าการเงินนี้ส่งผลดีมากๆ แล้วก็โดดเด่นสำหรับคนที่เกิดปีฉลูนะคะ เพียงแต่เดือนนี้จะมีค่าใช้จ่ายนะคะ ที่เกี่ยวข้องกับเรื่องของบ้านอยู่อาศัยค่ะ ค่าใช้จ่ายที่เกี่ยวข้องกับเรื่องของญาติพี่น้อง คู่ครองคนรักปัญหาเรื่องสุขภาพ หรือปัญหาเรื่องลูกเรื่องบริวาร อาจจะทำให้เกิดค่าใช้จ่าย แล้วก็ปัญหาความขัดแย้งด้านการเงินด้านผลประโยชน์นะ ก็มีโอกาสที่จะเข้ามาบ้าง แต่ว่ามองโดยรวมแล้วนะคะ อิทธิพลของไพ่การเงินต่างๆเนี่ยก็ค่อนข้างส่งผลในด้านดีมากๆ สำหรับคนที่เกิดปีฉลูนะคะ อยู่แล้วนะคะ เราก็ไปบริหารในเรื่องของการใช้จ่ายให้ดีนะคะ ก็จะทำให้ในเรื่องของกำไรเนี่ยนะคะ สร้างในเรื่องของโอกาสหรือรายได้การเงินเนี่ยให้เพิ่มมากขึ้นสำหรับคนที่เกิดปีฉลูด้วยนะคะ ส่วนเรื่องของความรักนะคะ สำหรับคนโสดนี่จริงๆมีอิทธิพลของไพ่ความรักเข้ามานะ ก็ถือว่าคนโสดมีดวงที่จะพบรัก แต่ยังเป็นความรักที่ยังต้องค่อยเป็นค่อยไปนะคะ เพราะอิทธิพลของไพ่ห้าดาบนี้ชอบมีอุปสรรคด้านความรักนะ มีปัญหาในเรื่องของความคิดหรือความสัมพันธ์ต่างๆนี่นะคะ ก็ต้องพัฒนากันไปเรื่อยๆนะคะ จะทำให้ในเรื่องของโอกาสในเรื่องของการพัฒนาการยังเกิดขึ้นอยู่คือ ถ้าเพิ่งคบกันน่ะ ต้องคบกันให้มากกว่าสามเดือนนะคะในเรื่องของความสัมพันธ์ต่างๆเนี่ยถึงจะเกิดความชัดเจน ไม่งั้นมันก็จะมีโอกาสที่จะทะเลาะกันหรือมีโอกาสที่จะเลิกกันได้ง่ายนะคะฉะนั้นตรงส่วนนี้นะคะก็อาจจะต้องไปค่อยๆปรับส่วนคนที่มีคู่หรือสามีภรรยาก็เหมือนกัน ที่จริงเป็นคู่ที่ส่งเสริมดวงกันทั้งเรื่องงานการเงินแต่ชอบมีปากเสียงกัน เพราะพวกไพ่ห้าดาบนี้ชอบมีปัญหาในเรื่องของความรักการทะเลาะวิวาทการเอาชนะกันการกดขี่ข่มเหงกันนะคะอันนี้เรื่องของทิฏฐินี่แหละคำว่าทิฏฐิอีโก้เนี่ยมันทำลายทุกอย่างไม่ว่าจะเป็นเรื่องงานการเงินแล้วเรื่องของความสัมพันธ์เรื่องความรักด้วยรวมถึงบางคนเนี่ยไม่ได้มีปัญหากันโดยตรงแต่มีปัญหากับญาติพี่น้องของอีกฝ่ายหนึ่ง นะก็เลยทำให้เรื่องของความรักเนี่ยนะคะไม่เกิดความสุขนะฉะนั้นเดือนนี้อาจจะต้องระวังการมีปากเสียงกันบ้างหรือการทะเลาะวิวาทกันบ้างในช่วงนี้นะคะ สุขภาพร่างกายก็ต้องดูแลค่ะอาจจะมีปัญหาการอักเสบในเรื่องของอาการปวดกระดูกปวดกล้ามเนื้อนะคะ แล้วก็ระบบทางเดินหายใจสมองและปลายประสาทอุบัติเหตุจากการทำงานก็ต้องระวังนะ แล้วก็ทรวงอกเต้านมช่องท้องกระเพาะอาหารถุงน้ำดีท่อน้ำดีค่ะปัญหาโรคเครียดโรคไมเกรนการทำงานของไตไม่ค่อยดีแล้วก็ อิทธิพลของไพ่อุบัติเหตุมันยังขึ้นน่ะไพ่หอคอยนะฉะนั้นก็ต้องระมัดระวังเรื่องของอุบัติเหตุด้วยนะคะไม่ใช่แต่สุขภาพร่างกายของคนที่เกิดปีฉลูอย่างเดียวนะญาติพี่น้องด้วยคู่ครองคนรักผู้ใหญ่นะคะหรือว่าเรื่องลูกเรื่องบริวารเนี่ยก็มีโอกาสที่จะมีอุบัติเหตุหรือความเจ็บไข้ได้ป่วยนะฉันอาจจะต้องไปดูแลหรือไปไปเตือนกันนะคะให้มากก็เดี๋ยวนี้ก็ไปตรวจสุขภาพแล้วก็หาเวลาไปทำบุญไปสะเดาะเคราะห์นะคะจะทำให้ดวงชะตานะคะมีความราบรื่นมากยิ่งขึ้น คนที่เกิดปีฉลูวันอาทิตย์นะคะ ส่งผลดีกับเรื่องงานแหละเพราะอิทธิพลของไพ่การเริ่มต้นงานใหม่ๆเข้ามาเคลื่อนไหวชั้นข่าวดีกับเรื่องงานหรือโอกาสใหม่ๆกับเรื่องของการลงทุนเนี่ยจะเกิดขึ้นมีโอกาสก้าวหน้ากับเรื่องของตำแหน่งหน้าที่ด้วยนะคะส่วนเรื่องของการเงินรายได้ดีมากส่วนเรื่องของความรักเนี่ยคนโสดมีดวงที่จะพบรักกับคนที่มีฐานะแต่ความสัมพันธ์เนี่ยมันยังต้องใช้เวลานะเพราะบางคู่เพิ่งเริ่มต้นคบกันน่ะส่วนคนที่มีคู่หรือสามีภรรยานะคะเป็นคู่ที่ดีแหละส่งเสริมกันกับเรื่องงานเรื่องธุรกิจแต่ชอบมีปากเสียงกันนะฉะนั้นอาจจะต้องไปปรับหรือต้องใจเย็นให้มาก คนที่เกิดในช่วงวันจันทร์ส่งผลดีกับเรื่องงานเด่นเรื่องการเงินเดือนนี้จะมีเรื่องของข่าวดีด้านการเงินนะคะเข้ามาส่วนเรื่องของความรักคนโสดก็ถือว่าจะพบรักกับคนที่มีฐานะนะคะส่วนคนที่มีคู่หรือสามีภรรยานี่มองว่าเป็นคู่ที่ส่งเสริมรวมกันนะเพียงแต่ว่าอาจจะมีเรื่องของความไม่เข้าใจกันบ้างความระแวงสงสัยกันบ้างในช่วงนี้ให้ไปปรับ คนที่เกิดนะคะในช่วงวันอังคารค่ะการทำงานยังเคลื่อนไหวนะคะค่อนข้างเยอะในช่วงนี้นะคะแต่ต้องค่อยเป็นค่อยไปนะต้องทำงานให้เกิดความเรียบร้อยอย่าทำงานแบบลวกๆรวมถึงนะคะปัญหางานกับญาติพี่น้องหรือปัญหางานกับเพื่อนหรือกับผู้ใหญ่ในช่วงนี้นะคะก็ต้องระวังด้วยนะคะมันเห็นการขยายงานแหละแต่ว่ามันยังเป็นธุรกิจการงานที่ ต้องทำให้ดีนิดนึงไม่งั้นมันจะเกิดข้อผิดพลาดเกิดขึ้นนะคะอย่าเร่งขยายมากแล้วขยายเยอะแต่ควบคุมไม่อยู่อะไรประมาณนี้แล้วมันบานปลายทุกอย่างคือทั้งเรื่องของความรับผิดชอบด้วยเรื่องของต้นทุนต่างๆด้วยมันเอาไม่อยู่ตรงส่วนนี้มันก็จะเกิดผลกระทบไงเขาเลยบอกว่างานเด่นอยู่แล้วแต่ให้ค่อยเป็นค่อยไปคืองานเก่าก็ต้องทำให้มันเสร็จงานใหม่ก็ต้องทำให้เกิดความราบรื่นไม่ใช่งานเก่างานใหม่ซับซ้อนกันหมดเลยนะแต่นี่ต้องวางแผนนะคะรีบเรียงในเรื่องของการทำงานหรือข้อมูลให้ดีนิดนึง ส่วนเรื่องของการเงินรายได้มาจากงานแหละการเงินนะคะค่อนข้างดีแต่เป็นคนที่ชอบลงทุนลงทุนแหลกเลยนะไม่ว่าจะเป็นลงทุนเล็กลงทุนใหญ่นี่ลงทุนหมดเลยนะทำให้เรื่องของเงินเนี่ยไปอยู่ในเรื่องของการลงทุนหมดเลยฉันต้องบริหารถ้าไม่บริหารเนี่ยมันก็ไม่เกิดประโยชน์นะส่วนเรื่องของความรักเนี่ยสำหรับคนโสดก็มีดวงพบรักจากการทำงานพบรักกับคนที่เป็นพ่อม่ายแม่ม่ายนะคะเพียงแต่ความสัมพันธ์ก็เหมือนกันต้องค่อยเป็นค่อยไปส่วนคนที่มีคู่หรือสามีภรรยาก็จะมีปัญหาความไม่เข้าใจกันโดยเฉพาะคู่ไหนที่ทำงานหรือลงทุนร่วมกันเนี่ยจะมีปัญหากันเยอะนะฉะนั้นต้องปรับกันให้มากสุขภาพร่างกายก็ต้องดูแลเป็นคนทำงานเยอะเป็นคนทำงานหนักนะคะอันนี้ก็ต้องดูแลด้วยแล้วก็อุบัติเหตุจากการทำงานต่างๆนี่นะคะก็ต้องระมัดระวังนะคะ แต่ถ้าเกิดว่า คนที่เกิดวันอังคารนี่ทำงานแบบเป็นแพทย์ ทำงานเป็นช่างเป็นวิศวะทำงานที่ขายแบบ สารเคมีนะคะ ยาฆ่าแมลงบริษัทแบบนี้แล้วก็ขายประกันนะคะ ทำงานหรือธุรกิจที่เกี่ยวข้องกับงานงานศพอ่ะอันนี้มองว่าไม่เสียหายเยอะงานจะเยอะ <laughs> ช่วงนี้งานจะเยอะถ้าเป็นธุรกิจแบบนี้นะแต่ถ้าเราเป็นพนักงานประจำก็อาจจะต้องแบบทำงานให้เรียบร้อยเพราะงานมันจะเข้ามามากแล้วเราเก็บไม่หมดอะไรประมาณนี้นะคะ คนที่เกิดนะคะในช่วงนะคะวันพุธก็เจออิทธิพลของไพ่เสียหายเข้ามากดดันนะเดือนนี้จะถูกกดดันกับเรื่องงานบางคนถูกบีบให้ออกจากงานหรือถูกลดตำแหน่งหรือถูก ควบคุมอ่ะให้เราต้องทำงานยากๆหรือให้เราต้องทำงานทั้งหมดนะคะฉะนั้นปัญหากับเรื่องงานหรือแม้แต่เรื่องของการทะเลาะวิวาทกันเนี่ยหรือการถูกกดดันนะคะมีโอกาสที่จะเกิดขึ้นเดือนนี้ต้องใช้ความอดทนอย่างมากๆมันเป็นอิทธิพลของไพ่การถูกยกย้ายด้วยนะฉันก็เลยมองว่าอาจจะมีปัญหานะคะเกิดขึ้นบ้างในช่วงนี้ค่ะส่วนเรื่องของการเงินนะคะรายได้นี่ยังไงก็เข้ามานะแต่คนวันพุธใช้จ่ายเยอะอาจจะเป็นคนที่มีหนี้มีสินหรือกำลังนะคะสร้างบ้านนะคะหรือกำลังยกย้ายที่อยู่อาศัยหรือว่าค่าใช้จ่ายที่เกี่ยวข้องกับการเดินทางหรือแม้แต่เรื่องลูกเรื่องบริวารเนี่ยจะเข้ามานะคะส่วนเรื่องของความรักสำหรับคนโสดนี่มองว่ายังไม่เด่นค่ะส่วนคนที่มีคู่หรือสามีภรรยานะคะความรักก็ต้องระวังค่ะมันก็เป็นอิทธิพลของไพ่การทะเลาะวิวาทการแบบแยกกันอยู่นะหรือการหย่าร้างด้วยฉันต้องปรับกันให้เยอะสุขภาพร่างกายก็ไม่ค่อยดีนะเรื่องอุบัติเหตุต่างๆนะคะหรือว่าความเจ็บไข้ได้ป่วยหรือการเข้าโรงพยาบาลบ่อยหรือการผ่าตัดเนี่ยก็มีโอกาสที่จะเกิดขึ้นเพราะว่าดวงไปตกในตำแหน่งของไพ่เคราะห์ฉะนั้นเดือนนี้อาจจะต้องไปตรวจสุขภาพก่อนแล้วก็หาเวลาไปทำบุญไปสะเดาะเคราะห์นะคะจะทำให้สุขภาพร่างกายเนี่ยนะคะมันแข็งแรงมากขึ้น คนที่เกิดนะคะในช่วงวันพฤหัสบดีเด่นกับเรื่องงานค่ะ มันมีวิกฤตแต่เราได้โอกาสสำหรับคนที่เกิดวันพฤหัสนะ อาจจะเป็นแบบ มีงานแต่เขาเอาแค่เขาแค่คนเดียว แต่ว่าคนนั้นอาจจะทำงานไม่ไหว ก็เอาเราเข้าไปเพิ่มอีกคนนึงอ่ะ มันเลยเป็นเรื่องของช่องทางในเรื่องของการทำงานนะคะ ไม่ว่าจะเป็นการทำงานเป็นคู่นะคะ หรือแม้แต่ได้รับโอกาสดีๆนะคะ เกิดขึ้นในช่วงนี้ด้วยอะค่ะ ส่วนเรื่องของการเงินรายได้ดีค่ะ ส่วนเรื่องของความรักคนโสดนี่มองว่าจะพบรักต่างวัยนะคะ เป็นความสัมพันธ์ที่เพิ่งเริ่มต้นนะ ฉะนั้นต้องใช้เวลานิดนึง ส่วนคนที่มีคู่หรือสามีภรรยานี่มองว่าอาจจะนะคะเป็นความสัมพันธ์ที่เป็นคู่ที่ให้การปรึกษากัน หรือว่ายังช่วยกันดูแลเรื่องลูกนะคะ หรือแม้แต่เรื่องธุรกิจการเงินเนี่ยก็ยังช่วยเหลือกันอยู่นะคะ ฉะนั้นตรงส่วนนี้ก็ถือว่ายังเป็นความรักนะคะ ที่ยังมีประโยชน์ต่อกัน แต่สิ่งที่ต้องระวังก็คือเรื่องของความหวานนี่แหละ ไม่ค่อยมีแล้วนะคะ ฉะนั้นอาจจะต้องแบบปรับหรือเติมความหวานกันให้มากนิดนึงนะ คนที่เกิดนะคะในช่วงวันศุกร์ค่ะ ส่งผลดีกับเรื่องงานนะคะ มันจะมีเรื่องของการปรับเปลี่ยน หรือการเปลี่ยนแปลงนะ กับเรื่องของการทำงานเกิดขึ้น คืองานมันเป็นงานที่แบบว่า มันจะไม่ได้เปลี่ยนมานานแล้วแหละ แต่มันจะเปลี่ยนทุกแบบครึ่งปี เปลี่ยนทุกสี่ปี หรือแม้แต่อาจจะเปลี่ยนทุกสี่เดือนอะไรประมาณนี้ มันจะมีการเปลี่ยนหรือการปรับระบบเกิดขึ้น มันก็เลยจะมีเรื่องของการเปลี่ยนแปลงเกิดขึ้น แต่เป็นการเปลี่ยนหรือการปรับระบบนะคะ ที่เกิดโอกาสส่วนเรื่องของการเงินจริงๆไพ่การเงินเป็นไพ่นิ่งๆ แต่มันชนไพ่ใบใหญ่ ก็เลยทำให้โอกาสกับเรื่องของการเงินมันมีเพิ่มมากขึ้น มันเลยเป็นเหมือนโอกาสในเรื่องของการถูกปรับเงินเดือนขึ้นนะนะ ฉะนั้นถือว่าเรื่องของรายได้การเงินนี้ส่งผลดีเช่นเดียวกันนะคะ ส่วนในเรื่องของความรักสำหรับคนโสดนะคะ ก็มีดวงค่ะที่จะพบรักทางไกล นะ หรือพบรักกับคนต่างถิ่นต่างชาตินะคะ ก็เป็นความสัมพันธ์ที่ต้องใช้เวลานะ ส่วนคนที่มีคู่หรือสามีภรรยามองว่าเป็นคู่ที่ยัง อ่า ยังเป็นความรักที่ดีแหละ เพียงแต่ว่าจะมีความหึงหวงกันค่อนข้างมากในช่วงนี้นะคะ อันนี้ก็ต้องไปปรับนะคะ หรือต้องไปทำความเข้าใจกันด้วยค่ะ คนที่เกิดวันศุกร์ถ้ามีความคิดที่จะเดินทางไปต่างประเทศไพ่ขึ้นแล้วนะ คนที่เกิดนะคะในช่วงวันเสาร์ส่งผลดีค่ะกับเรื่องของการทำงานถ้าว่างงานให้ไปสมัครงานเลย เพราะที่ผลของไพ่การสมัครงานง่ายเข้ามาเคลื่อนไหว หรือแม้แต่เรื่องของการค้าการขายต่างๆเนี่ยนะคะ ก็เกิดความก้าวหน้า คนที่ทำงานนะคะเป็นตัวกลางตัวแทนเป็นเซลล์นะคะ นี่ถือว่าส่งผลดีนะคะ อาจจะมีข่าวดีกับเรื่องงานหรือธุรกิจด้านนี้นะคะ ส่วนเรื่องของการเงินรายได้ดีค่ะนะ ส่วนเรื่องของความรักคนโสดมีดวงที่จะพบรักที่ดีนะคะ ส่วนคนที่มีคู่หรือสามีภรรยาเป็นความรักที่สดใส ถ้ามีความคิดจะลงทุนหรือทำธุรกิจร่วมกันถือว่าทำร่วมกันได้นะ วันนี้เป็นวันที่ดีนะคะ วันที่เป็นวันมงคล สามารถที่จะนำไปประกอบกิจการงานได้ในช่วงเดือนนี้นะคะ ก็คือวันจันทร์ค่ะ วันพฤหัสบดี วันศุกร์ วันเสาร์ วันอาทิตย์ แล้วก็วันอังคาร ส่วนวันที่ควรจะหลีกเลี่ยงในช่วงเดือนนี้ก็คือวันพุธค่ะ เดี๋ยวเรามาดูนะคะ ไพ่จุดเทียนนะ จะชี้นำว่าอย่างไร ไพ่จุดเทียนก็บอกว่างานมันเป็นเหมือนกับสิ้นสุดการพักอ่ะ มันเหมือนกับอาจจะพักงานมานานอ่ะ หรือมีปัญหากับเรื่องงานมานานละ ช่วงเดือนนี้เป็นช่วงที่มีโอกาสหรือได้เริ่มต้นงานใหม่ๆเกิดขึ้นนะคะ หรือต้องเคลื่อนไหวกับเรื่องงานให้มากนะ ก็จะประสบความสำเร็จนะคะ ส่วนเรื่องของการเงินนะคะ ก็ถือว่าถ้ามองไพ่โดยรวมแล้วมันคือโอกาสด้านการเงินนะ เพียงแต่ว่ามันก็จะเป็นเรื่องของการเงินที่ยังมีเรื่องของค่าใช้จ่ายเกิดขึ้นอยู่ คือบางคนมีหนี้มีสินไง หรือมีภาระที่ต้องจ่ายอยู่ในช่วงนี้นะคะ แต่ถ้ารอข่าวด้านการเงินก็จะมีข่าวดีนะคะ ส่วนเรื่องของความรักเนี่ยนะคะ ไพ่จุดเทียนก็ออกแนวว่ายังไม่ค่อยดีสำหรับคนโสด ถึงแม้ว่าเราจะ เปิดใจนะคะ แต่ว่าเป็นความรักที่ต้องระวังไปรักกับคนที่มีเจ้าของนะคะ หรือปัญหาเรื่องมือที่สามต่างๆเนี่ย ก็อาจจะทำให้เรื่องของความรักไม่ถูกทำนองคองธรรมนะคะ มันเป็นลักษณะของไพ่ที่แบบ มันเห็นต้นงิ้วด้วย มันถูกพันธะ มันถูกผูกมัดอะไรประมาณเนี้ย ซึ่งมันก็ไม่ใช่ไพ่ที่สวยนะ ฉะนั้นก็อาจจะเป็นการเตือนคนโสดว่านะคะ อย่าเพิ่งรีบร้อนกับความสัมพันธ์ที่เกิดขึ้น ส่วนคนที่มีคู่หรือสามีภรรยานะคะ ก็จะมีปัญหากันก็ไม่พ้นเรื่องของมือที่สามนะคะ สุขภาพร่างกายในช่วงนี้ต้องระมัดระวังนะคะ อุบัติเหตุนะคะ ที่เกี่ยวข้องกับเรื่องของอุปกรณ์ต่างๆนะคะ ไม่ว่าจะเป็นเรื่องของแบบ ข้อมือนะคะ หรือแม้แต่นะคะ ในเรื่องของการปวดศีรษะนะคะ หรือความเจ็บไข้ได้ป่วยของผู้ใหญ่ภายในครอบครัวนะ ก็มีโอกาสที่จะเกิดขึ้น แล้วก็ปัญหาเรื่องของการทะเลาะวิวาทกันที่ต้องระวังนะคะ คืออย่าไปอยู่ในสถานที่ที่มีการทะเลาะวิวาทกันนะ ไม่งั้นอาจจะถูกลูกหลงได้ในช่วงเดือนนี้นะคะ ก็ช่วยเป็นกำลังใจให้กันด้วยนะ ช่วยกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามแล้วกดกระดิ่ง เราจะได้มีเรื่องของคลิปดีๆ มีเรื่องของกำลังใจที่มาส่งให้กันแบบนี้เสมอไป วันนี้ขอให้ทุกท่านโชคดีนะคะ สวัสดีค่ะ